มื้อนั้นจะรุ่น มื้อนั้นจะเที่ยง <laughs> ว่าปุ๋ยมื้อนั้นละ ครับสวัสดีครับผมหนุ่มปั้มครับผมมือนี่ครับผม ขัวหนูพี่น้องไอ้หนูมาตัวหนึ่งซื้อคือเจ้ามาดอกขัวกับผมใส่ผักกระเดาพี่น้อง นี่นะครับผมวัตถุดิบมีแต่ไข่ พริกแห้งครับผมเป็นพริกแห้งเด้อตำ ซอยตะไคร้ใส่ตำ ผักกาด พริกตูไทยบกกะเพราเลยนะครับผม หอมหมูแดง ใส่บักกูด ผักกาดแล้วแต่ที่หาได้ครับผมผมใส่บักเขือมือนี่ ฝนตกข้าไปหาเอาสนิทพี่น้องตำเครื่องก่อน ตำเครื่องพี่น้อง กระเดาตำใส่น้ำเลย หอมหมูแดง พริกแห้ง ตะไคร้ใบมะกรูด ตำพอประมาณแหละพี่น้องเอาเมื่อกันหนึ่งที่ครับผม พร้อมครัว ที่รถเอาไปก็เลย จะได้จะได้ น้ำปลาร้าครับผมของแท้ สูตรกา <laughs> ขัวเลยพี่น้อง ขัวหนึ่งแหม แหมมาพี่น้อง ขัวแหม หนูหนูสู้นี่บ่ค่อยมันปานใด หยอด หยอดน้ำมันหมูหน่อย น้ำล้างโคกนี่ละหยอดหน่อย ขัวอีกหน่อย อืม แหมแหมพี่น้อง หอม โอเคแล้วพี่น้องไปนั่งล่างโคกกันไปบ่เนี่ย บ่ต้องน้ำไหล กินผู้เดียว เจาะเนี่ย เกลือเข้าไป เกลือคืน แกข้าว สุดท้ายพี่น้อง หอม สูตรสูตรน้ำมะเจาะสูตรบุมีน้ำบุมีน้ำสด มาบ่ผ่านนะ ครับสวัสดีครับหนุ่มน้ำมนต์คนหนาไข่เหมือนเดิมครับผม <coughs> สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านคือเก่าครับผมเก่าและไม่นอกในในประเทศ ขัวหนูพี่น้องสูตรใส่กระเดา ที่เด็ด ขมอำลำ เหมือนเดิมสูตรเฮ็ด อยู่อีสานบ้านน้อยนะครับผม ได้หนูหน้ามาซื้อกระเจ้ามาดอกตัวหนึ่งร้อยหนึ่งว้าว จักสิมันว่ามันดอกแต่ว่าผมหยอด ขัวใส่น้ำมันหมูหน่อยมันบ่ค่อยมันปานใดเงี้ยหน้านี่พี่น้องหน้าฝน ครับผมครับผมก่อนอื่นก็ขอบคุณ นี่แหละขอ ก่อน <laughs> อื่นก็ฝากติดต่อติดตามคือเก่านะครับผม ตองน้อยๆหนุ่มปั้มเมืองอุดรกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ ครับผม ก่อนสิกินก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมเจอ ปัญหาน้ำท่วม อย่างเนี้ยใครอยู่ดอกบ้านผมบ่ บ่เจอปานใดพี่น้องตกธรรมดาบ่ถึงกับท่วม มาพี่น้องมา แซมกัน เจริญอาหารเจริญอาหาร ฟักตัวใหญ่โหลดพี่น้อง ขั้นตอนก็ ต้นคลิปเลยพี่น้อง ไม่ได้กินโดน เหมือนจะรุ่น เหมือนจะเสี่ยง ว่าปุ๋ยมันนั่นละ ตับ จัดจ้านขนาดพี่น้องเอ้ยรสชาติ ผมมีผิดหวัง ตกบดขึ้น คน เมื่อเข้าอยู่นะพี่น้องเอ้ย แต่คืออิ่มอิ่มเด้อ ขึ้นมาอีกแล้ว หัว มา ฝ่าตกด้วยฝนเลย แหลมมาแล้ว อืม หัว มื้อนี้มื้อเน้นผัก ผักเท่าที่หาได้ขางเฮียนขางซ้ายนะพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตก นี่สุดยอดแล้ว หมาข้างล่าง เด็กปิกนึงออกไปเลยโอ้หันตึงเลยพี่น้องเนี่ย เริ่มเหงื่อแตกแล้ว บ่เบิดอิ่ม ตุนได้อยู่เครื่องโล มันมันขาย โลละสองร้อยนะ ตัวนี้ร้อยหนึ่ง มีเครื่องโลตัวเนาะ อิ่ม เรียบเบิด ไว้อุ่นกินอีกก็เป็นยังได้อีกเอา ครับผม <coughs> เหมือนเดิม ท้องกระผัก แกนสำคัญเหมือนเดิมครับผมขอบคุณทุกคนทุกท่านครับผมที่ได้ชอบฟังผมหนุ่มปั้มเมืองอุดรพวกน้อยเบิ่งเพื่อการมาท่องพี่น้องมาต้องกินมาก กินมากมาถูกเข้า ก็ฝากติดต่อติดตามเราแล้วผมผมก็ดินแกงเตือนน้ำ ไปเรื่อย ตามคำขวาพี่น้อง ขัวหนูขมๆใส่ถูกกระเดาขมๆอำลำแซ่บอิ่มกันนะเสือ ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้ ทุกคนนะครับผม เจอปัญหาน้ำท่วม ต้องผ่านวิกฤตให้ได้ครับผมครับผมคลิปนี้ต้องลาครับสวัสดีครับ